ดูดิเด้งมากทุกคนดูความดึงเหมือนสลามเหมือนแผ่นคูฟีเวอร์ที่มาพันม้วนๆเลย
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเรามีภารกิจ
ขอพูดก่อนถ้าช่อง Oppa Thuchy และ Ajumma Nammy ถึงสี่ล้าน subscribe จะทำเพลงใหม่หนึ่งเพลงและเปิด fan meeting แบบมาเจอได้ฟรีทุกคนจะให้จุมม่าแบบเล่นคอนเสิร์ตใน fan meet ในตอนนี้เพลง
ดูทำอะไรไม่ปรึกษาทุกคน
ตอนนี้เพลงเราลงทั้ง Apple Music j o o x Spotify เรียบร้อยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ไปโหลดฟังได้
ทุกคนวันนี้นะคะเรามี challenge กันค่ะทั้งวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เราจะกินแต่ของหนึบหนึบเริ่มแรกของวันนะคะก็ไม่เปิดตู้เย็นก่อนนะคะว่ามีอะไรหนึบหนึบกินบ้างไหนดูดีตู้เย็นมีอะไรหนึบหนึบบ้างนี่ก็ไม่หนึบชั้นนี้ไม่หนึบเฮ้ยใครซื้อมานี่มัน rare item เลยนะทุกคน
ฉัน
เขาบอกว่าหาโคตรยากนะคะเป็นเปี๊ยะโมจิแล้วอะไข่เค็มนะคะที่หนึบและยืดมากว้าวทุกคนดูดิมันน่ากินมากเลยอะมันยังหนึบอยู่ไหมแช่เย็นไปแล้วอะ อืมยืดอยู่นะ
แล้วเข้าไปไมโครเวฟหน่อย ปากสั่นนี่คืออะไรพยายามให้ยืดปากสั่น มันไส้ทะลักตูเนี่ย
ร้อนมาก
ปากสั่น
ให้ดูแป้งทุกคนนี่ดูดิแป้งเขาเหนียวมากเหนียวหนึบอะปกตินะคะพวกกินเปี๊ยะลาวาแป้งมันจะเป็นแป้งบางๆห่ออยู่ใช่ปะอาจจะมีเหนียวบ้างแต่น้อยมากแต่อันนี้คือเหนียวนุ่มทั้งหมดเลยทุกคนหนึบหนับมากๆเลยตอนกินอะแต่ถ้าข้างในไม่เหมือนไข่เค็มสุดๆยังมีความคัสตาร์ด ทุกคนอันนี้นะคะคือไดฟูกุนูเทลล่าในโซเชียลเขาบอกกันนะคะว่าตามหาอะไรอย่างนี้มานานแล้วไดฟูกุแล้วก็มีนูเทลล่าแต่ก็ไม่มีใครออกมาทำสักทีในที่สุดมันก็มีมาเว้ยดูความเด้งเด้งสู้ดิเนี่ยน้องแบบหนึบหนืด อือหือ อือหือโห
โห
ระหว่างคนรักนูเทลล่าทุกคนทุกคนดูเส้นนูเทลล่าที่เขาให้ดิแน่นมากแป้งข้างนอกนี่คือแบบว่าเป็นแป้งหนึบหนึบขาวๆนุ่มๆเลยทุกคนแล้วไส้คือทะลักอ่ะอือหืออร่อยมาก
อร่อยว่ะ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
หกสิบกว่าบาทหกสิบกว่าบาท
แต่คนเพียสามสิบนะโอ้แพงนะ
อืม ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สตาร์บัคนะคะทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยมาหาของหนึบที่นี่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีมันเผาที่แบบว่าโคตรหนึบอยู่นะทุกคนและหายากมากไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ฉันใช้ชีวิตที่เหลือในหนึ่งส่วนสี่ไม้ไม่มีข้าวไม่มีมันเผาเรามีแต่ครอบครัว เกี่ยวอะไรวะ
ขอให้มีนะ มียังมีอยู่
มีอะไร
ด้วยความที่เรามาตั้งแต่เช้าทุกคนมันก็เลยยังเหลือเว้ย อันนี้ป่ะ ใช่ป่าวะ ไปตามหาตามซาบักอะไม่เจอนะ
จริงเหรอ
อืม
ต้องไปหาซื้อที่เซเว่นเงี้ยเหรอ
นี่ดูหนึบไหม
ก็ดูแข็งๆอะพี่
เฮ้ยหนึบหนับมาก
เหนียวใช่แล้วฟันกรามปูดแน่นอน
มันสู้ฟันมากเลยอะของมันญี่ปุ่นนะคะหนึบๆเลย
แล้วรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมาเยอะกว่ามันญี่ปุ่นทั่วไป
มันหวานอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย no sugar add
No sugar ass ไม่มี sugar ที่ตูดเนี่ยนะ
เราก็มาแหล่งที่มีของหนึบที่กำลังฮิตในตอนนี้อีกแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะไปซื้อเบอร์เกอร์หนึบเบอร์เกอร์ปกติอะแล้วก็กินมันก็เป็นแบบไส้หมูไส้ไก่ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ธรรมดาไม่มีความหนึบใช่ปะแต่อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หนึบเว้ย ไปไปลองดีกว่า
ไหวไป มันกุ้ยช่ายดิไม่ใช่เบอร์เกอร์
แต่ว่ามันเป็นเบอร์เกอร์กุ้ยช่ายเดี๋ยวเราดู ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ข้างในนะคะเขาเป็นไส้กุ้ยช่ายหนึบๆทุกคนแล้วก็ราดด้วยซอส spicy นะคะ นี่แล้วข้างในก็จะเป็นพวกกระเทียมนะคะ เฮ้ยทุกคนมันจะไม่เข้าแต่มันเข้ามากเลยอะด้วยความที่กุ้ยช่ายมันกรอบมากอะ กรุบกรุบกระเทียมหนึบหนึบตรงแป้งมากๆเลยค่ะอร่อย
เนี่ยไม่มีเนื้อมันมีแต่ผักกับแป้งฉันไม่ฟิน
บอกเลยว่าคงเป็นเบอร์เกอร์ที่หนึบที่สุดอะแต่ว่าเอาจริงมันก็ขาดเนื้อจริงๆอะเนาะจริงถ้ามีใส่เนื้อเข้าไปเพิ่มอีกสักชั้นหนึ่งนะคะทุกคนคงจะฟินมากอันเนี้ยเหมือนเขาจะใช้ชีสกระเทียมแล้วก็กุ้ยช่ายนะคะทุกคนแล้วประกบด้วยเบอร์เกอร์แต่มันอร่อยมากนะทุกคนอืมตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าร้านที่เขารีวิวกันว่าเส้นอูด้งหนึบมากหนึบแบบหนึบสุดๆอ่ะเขาบอกไม่เคยกินเส้นอูด้งที่ไหนหนึบขนาดร้านนี้เลยนะคะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านแบบว่าทำเส้นอูด้งเส้นสดอ่ะทุกคนแล้วก็เป็นสไตล์วินเทจก็เลยอยากมาลองค่ะว่ามันจะหนึบเลเวลไหน
แล้วเขาอะใครอ่ะ
ใน คนที่มารีวิวเขาแชร์กันในทวิตเยอะมากเลยทุกคนว่ามันหนึบแต่คงไม่มีอะไรหนึบเท่านี้หรอก
เพราะว่าพี่อ้วนอ่ะ
กูรู้ไม่ต้องย้ำ
อันนี้เส้นอูด้งอันไหนที่หนึบหนึบอะคะเห็นคนแชร์กันอะมันเป็นเหมือนกันหมดเลยไหมคะอูด้ง มีอันไหนเลยคอมเมนต์ไหมคะ
ไปแล้ว
โอเคงั้นเอาอันนี้กัน คือตอนนี้เห็นแล้วมันแบบมันใหญ่แล้วมันนุ่มๆมันเด้งมากเลย เยอะมากทุกคน
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแยกเซตนะ
มาดูความหนาของเส้น
มันดูหนึบมาก
ดูดิดูเด้งมากมาลองเส้นกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะหนึบขนาดไหน
โอ้เส้นดูหนึบจัด ว้าว อืม อืม
อืม
หนึบหนึบ
ทุกคนมันหนึบมากอ่ะปกติเส้นอูด้งอ่ะไม่ค่อยหนึบขนาดนี้เลยอ่ะอันนี้มันโคตรหนึบ
อืม ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน อืม อืมหนึบเป็นชาไข่มุกเลยเคี้ยวได้เลย
เออแต่ให้ได้ยินเสียงอ่ะ
อืม หนักหนักหนัก อันนี้มันคนเคี้ยวข้าวไม่หุบปากลองเทมปุระก่อน
มันไม่ได้ใช่ของหนึบห้ามกิน มันไม่ใช่ของหนึบโอ้ย มันกินได้แค่ของหนึบ
กุ้งก็หนึบ
ใช่เหรอ
หนึบ
กุ้งจะหนึบได้ไง เด้งแบบกุ้งไม่หนึบแต่อันนี้ทุกคนยอมเลยอ่ะยอมจริงๆทุกคนเส้นอูด้งหนึบมากเลยนะคะหนึบที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอ่ะไม่เคยเห็นเส้นอูด้งไหนหนึบขนาดนี้แล้วเส้นใหญ่มาก
อืม อืม
ทุกคนคือดีมากๆอ่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเย็นแล้วหมดแล้วทุกคนกินมาทั้งวันแล้วกินแบบแป้งแป้งแป้งทุกคนมันต้องหนึบก็ต้องมีแป้งอะมื้อเย็นของเราก็ต้องหนึบเหมือนกันค่ะทุกคนถ้าไม่หนึบเรากินไม่ได้นะคะวันนี้ผักไม่ได้หมูไม่ได้ สิ่งที่เราจะกินได้ในวันนี้มีแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะเขาได้จัดเตรียมไปแล้วนี่เลยทุกคนเส้นหนึบจากจีนอันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเส้นที่หนึบแล้วดึงมากเหมือนเล่นสลามเลยทุกคนเป็นไง เฮ้ยเหมือนแป้งตอกโบกี
ใส่แล้วช้าไป เดี๋ยว
และอย่างที่เราจะใส่ลงไปนะคะก็คืออันนี้ครับ ว้าวไข่หมึกและไข่หมึกนะคะที่แช่แข็งอ่ะหนึบมาก
เยิ้มเยิ้ม
ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ my gosh ว้าว ไข่หมึกมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแต่มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนไข่หมึกมันเหมือนอะไรทัศ
เหมือน จูหมึก
มันเหมือนทีนไก่นะทุกคน
ฮะดู
เหมือนว่าลองดูนี่
ไม่เห็นเหมือนเลยก็เหมือนหมึกนี่แหละ ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า อืมมันหนึบหนึบ
อือหือ
เด้งเด้งเด็
หนึบหนับถ้าคนชอบกินอะไรหนึบหนึบอ่ะทุกคนมันสนุกเลยนะ
ฮ่าฮ่า
อร่อยอ่ะ
ฮ่า
ตอนนี้เส้นสลามของเรานะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วว่าไงนี่โอ้ ทุกคนดูความดึง เหมือนสลามเหมือนแผ่นคูฟีเวอร์ที่มาพันม้วนๆเลย อุ้ย
นี่
ทุกคนมันหนุกมากเลยอ่ะมันหนุกแล้วมันนุ่มมันเด้งเหมือนเยลลี่เหมือนต๊อกบกกีผสมเยลลี่อ่ะ
อืม ใช่เฮ้ยเหมือน
เหมือนโมจิด้วยมันดีมาก
เหมือนขนมคองแครง
แต่มีความเด้งกว่าเยอะเลยทุกคนเนี่ยเพราะว่าไส้ข้างในเป็นเงี้ยมันขาวๆนะคะ
ใช่
ข้างนอกก็เป็นใสๆ อันนี้ดีจริงต้องไปลองกันนะคะสำหรับเขาเนี่ยใน challenge วันนี้นะคะเอาที่เขาชอบมากที่สุดเลยนะ ชอบเส้นอันนี้สุดเลยทุกคนเส้นจีนอันเนี้ย ต่อมานะคะคือเส้นอูด้งค่ะทุกคน รู้สึกว่าเส้นสองอันเนี้ยคือได้หนึบจริงค่ะสัมผัสนะ
ใช่เหมือนกันเลยสองอันเนี้ยแหละ อันนี้มันสุดยอดที่สุดต่อมาก็อุด้ง เอ้าก็พูดเรื่องจริงมันจะให้มีอะไรดีกว่านี้ไงมันดีแค่สองอันเนี้ยในคลิปอะ
แล้วอันอื่นนะ
เฉยๆใช่
มันยังหนึบไม่พอใช่ปะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และคลิปหน้าเนี่ยอยากให้วันเดียวเขาเนี่ยไปกินอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน วันนี้เวลานะคะให้ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และจุมาด้วยนะ บ๊ายบายวันนี้ challenge วันนี้หนึบๆพอใจไหม
ดีแต่
ดีมากเลยไหมถูกใจเลยใช่ปะ
จะแจ่มกว่านี้ถ้าเป็นของหวานเยอะๆ
มาไปกินต่อนี่มีอันนึงยังไม่ได้รีวิวเหมือน
คลิป อี พี สองหนึ่งล้านวิวเราจะมี อี พี สอง ตอนนี้ให้กูแดกข้าวก่อน <laughs> หิว
ไม่ได้ไม่ได้กินของหนึบทานยา เห็นไหมบอกแล้วมีได้ของของหนึบ
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน